ภาพความอบอุ่นของแฟนหนังที่พาพระเอกดังในวันวานมาชมภาพยนตร์ด้วยกัน กิจกรรมเล็กๆนี้จัดขึ้นที่หอภาพยนตร์เมื่อ หก ปีก่อนนะคะ ไม่ได้บอกแค่ว่านาทภูวนัยเป็นสุดยอดพระเอกที่วงการบันเทิงไทยยอมรับ แต่การรายล้อมมารอเจอของแฟนหนังตัวจริง ยังบอกได้ถึงนิสัยใจคอของพระเอกจอเงินที่ผู้คนรักและศรัทธาในการวางตัวและความดีค่ะ โอบอ้อมต่อคนรอบตัว นี่เป็นอีกวันสำคัญนะคะที่นาทภูวนัยภูมิใจที่สุด และบอกเล่าให้ทีมข่าวไทยบันเทิงได้ฟังเรื่องราวชีวิตแบบยาวๆค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นช่วงที่ทิ้งห่างวงการจนมาล้มป่วยตามวัยและจากไปเพราะน้ำท่วมปอดในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและแฟนหนังที่ต้องยอมรับข่าวร้ายค่ะ นาทภูวนัยเกิดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เติบโตมาในครอบครัวที่ปลูกฝังระเบียบและความรับผิดชอบ ยิ่งคุณพ่อเป็นนายตำรวจใหญ่ อีกด้านเลยทำให้เดินตามเส้นทางราชการค่ะ เรียนจบมัธยมจากโรงเรียนสันติราษฎร์บำรุง และต่อปริญญาตรีรัฐศาสตร์ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะก่อนจะกลับมาเริ่มงานในกรมการปกครองค่ะ เริ่มต้นจากตำแหน่งปลัดอำเภอ ก่อนถึงจุดสูงสุด คือรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โชคชะตายังพาให้หนุ่มหล่อได้ก้าวเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงไปพร้อมกันนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ คือยุคทองของชื่อนาทภูวนัยค่ะ ผู้ชมคุ้นเคยในโรงหนังทุกแห่งเลยค่ะ จากภาพยนตร์ดังอย่างคู่กรรมปี สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งนับว่าเป็นโกโบริคนแรกบนแผ่นฟิล์ม และยังมีเรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ น้ำซ้อทราย และอีกหลายสิบเรื่องนะคะเขาคือพระเอกที่แสดงด้วยสายตามากกว่าคำพูด และนั่นทำให้ได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากเรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณค่ะ ประกบนางเอกภาวนาชนะจิต ซึ่งถือเป็นรางวัลสูงสุดของชีวิตนักแสดงในเวลานั้นนะคะ ในยุคที่วงการภาพยนตร์ยังไม่มีเทคนิคมากมาย นาทใช้เพียงความจริงใจและวินัยเป็นอาวุธค่ะ เขาไม่ใช่เพียงนักแสดงหน้าหล่อหุ่นเท่ แต่คือคนที่ทำให้ความเป็นมนุษย์ปรากฏอยู่ในทุกบทบาท ด้านครอบครัวยังทิ้ง ดี เอ็น เอ การแสดงเอาไว้ให้นะคะ อย่างลูกชายคนเล็กค่ะตั้มวรวัฒน์ที่ยังมีผลงานจากละครพื้นบ้านบนจอแก้ว และลูกสาวค่ะตู่จารุศิริที่มีผลงานแสดงมากมาย โดยลูกสาวยังทิ้งข้อความสุดท้ายไว้ว่าไม่มีอีกแล้วพ่อของฉัน หนูรักพ่อมากที่สุดในโลกเลยนะคะ ส่วนวิธีการทางศาสนาต่างๆ ทางครอบครัวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะไทยบันเทิงต้องขอร่วมแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวพระเอกดังเมืองไทยด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะมี